โครมิน ปิ่นทอง เอามันไปยัง ฮะ ก็ได้ครับครับ <laughs>
ครับเครื่องไทยดัง
เครื่องท้ายดัง มันหอนบ่
เกิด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 เลยล่ะ
บ่น้ำมันแห้งเตี๋ย
แต่คันเร่งย่ำไหนดังย่ำนั่นน่ะ
โอ้เครื่องท้ายผมบ่ มันเกียร์นะครับรถเข้ามาใหม่นะครับคันนี้แล้วก็ปิดการขายเรียบร้อย
เกียร์ไอเกียร์ ดังเกียร์ได้เกียร์นึง
<laughs> ลูกค้าขับไปถึงยางตลาดบ่ให้ ถึงยางตลาดกลับกลับมาสายพานขาด นะครับ <laughs> มันเป็นอย่างก็
มันสายพานมันขาดครับ
โอ้
แล้วก็เฟืองท้ายมันดัง
เครื่องท้ายมันหอน
อ่าว่าจะไปเชียงใหม่ละไปไม่ถึงหรอก
ผมจะกลับไปเชียงใหม่แล้วเนี่ย
ครับ
เอาเดี๋ยวทำก่อนทำก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึง
ขับไปฝางนู่นแหละ
ฮะ
อำเภอฝางอ่ะ
อำเภอฝาง
ครับ
ปาดขึ้นดอยไม่ได้เหรอ
ขึ้นดอยอีก
โอ้โหเอาเดี๋ยวทำเฟืองท้ายก่อนเฟืองท้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ครับ ครับ
น่าจะเป็นเฟืองท้ายไหม
เห็นที่ช่างบอกน่าจะใช่
อืม
เอาเอาเอาไปเขาป้องนั่นเลยคันออกบ้ง
โอ้เยอะเราเฟืองท้ายเรานี่ hino เอฟ ซี ฮะ
นั่นเอาเขาป้องนั่น พูดไปเขา
รถเข้ามาใหม่นะครับคันนี้ <laughs> สายพานขาดเป็นเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี สายพานพัดลมเหรอ ไม่ใช่ครับ เป็นยางเป็นช่วงล่างเล็กนะครับแต่ใช้ยางเป็นยาง ขอบยี่สิบนะครับแปดสองห้าขอบยี่สิบคันนี้ เป็นแอร์แขวนครับ เครื่องท้ายหอน โอ้อย่าไปอำเภอฝางครับขับไม่ถึง
ถอดว่าเสร็จได้ ก็บอกเจ้าก็บอกบังความน้ำมันน่ะเจ้าจังช่างเขาเจ้าจังเขาสามารถคนถอดหาไป
ดีมันไม่เป็นบนเขาพ่อ ตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงก่อนตรงก่อน เข้าไหนเข้าเชี่ยวมาบ่ ตรงมาก่อนป๋าตรงมาก่อน มาเดี๋ยวเปลี่ยนเฟืองท้ายให้ครับไม่มีปัญหาครับอะไรอยู่นี่เยอะแยะ ทำให้มันดีก่อนครับค่อยเอาไปครับไปไกลมากครับเชียงใหม่ ฝางอีกต่างหากน่าจะ แปดสิบเก้าสิบเฮ้ยแปดร้อยเก้าร้อยโลแหละผมว่า เดี๋ยวถอดดูครับว่ามันจะเป็น กับเฟืองท้ายหรือเกียร์ครับขอให้เป็นเฟืองท้ายถ้าเกียร์งานเข้า <laughs> อันนี้ไฟหลีออกนะปะ ไฟหลีออกดับไฟหลีหน่อยอ่าโอเค เนี่ย อ่ะเดี๋ยวถอดเฟืองท้ายดูครับคันนี้ ว่าเป็นกับเฟืองท้ายหรือว่าเป็นกับเกียร์ครับ เชียร์ไปเอ็นแล่นอย่างปะ เอาไปวิ่งอะไรครับเนี่ย
แกเอาไป เป็นรถบ้าน
อ๋อทำเป็นรถบ้านแต่จะขึ้นขึ้นดอยเลย อ๋อนึกว่าไปวิ่ง ขอบยี่สิบ ตัวนี้ไม่มีคัสซีนะครับเป็นคัสซีโลมฮอก
เจ๊เจ๊ความร้อนปกติยัง
เกความร้อนโอเคครับ
โอเคเนาะก็แสดงว่าเป็นกับปั๊มน้ำมันไม่หมุนมันก็เลยร้อนช่วงนั้น ถ้ามันร้อนก็สบายใจแล้วทีนี้เพราะว่าเราได้ใส่หมดแล้ว เดี๋ยวจะให้เขาถอดทางพัดเดี๋ยวช่างลงไปกินข้าว
ปืดปืดปืด
นี่ใส่ระปืดปืด
เด้
จริงหมอหันน้องบ่ขันก่อน
โอ้ยกับปืนยิงเข้าเลยดี
เฮ้ย
จังว่ามันสิจริงหมอหันบ่ขันก่อน
ปืดปืด
หาโว้ซ้ำนี่หนึ่ง เดี๋ยวไงมันก็ต้องถอดเฟืองท้ายดูล่ะ ใช่ไหมพี่ ที่น่าจะแปดสองหาห้อง นี่มาถอดที่ถูก
ยอยทำไมมันเล็กจังเลย ตัวนี้ เนี่ยถอดออกมาแล้วครับ เป็นยังไงมันหอนเหรอ
ครับพอเหยียบแล้วมันดังบูสะท้านเลยอ่ะ
มันเป็นเพราะอะไรนี่
เห็นแกบอกว่าลูกไอเดือยหมูอะไรแตกมั้งเห็นแกว่านะ
แล้วใจมันมาพ่อ
อืม
ไอ้เธอมันจะปิดร้าน
เดือยหมูแตก
ทีน้อยเจ้ายืนเลยเจ้าไปเปลี่ยนรถเลยเจ้าขึ้นไปนับเครื่องรถเราเลย ไม่ต้องนับข้างล่างข้างล่างเขานับยาก ขึ้นไปนับเครื่องรถเราเลย
เนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนลูกพวงท้ายเลย อันนี้มันก็
อาถามตีโต๊ะ
หอนหอนอยู่แล้วนะ มันหอนเฟืองท้ายหอน โอ้ตัวนี้ก็ ไม่เกี่ยวกันครับกันซินเลย เดี๋ยวเปลี่ยนดูครับ เครื่องท้ายเครื่องท้าย
แต่พอเรายกคันเร่ง มันเงียบ แต่พอ
เหยียบ
คันเร่งครับโอ้เลย
เหรอ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับยอยใช่ไหม บางทีมันใส่ขวางกันก็ยอยมันใส่ขวางกันก็มันก็ดังนะ
ก็ดังใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อ
เวลาเขาเปลี่ยน
อ่านะ
อืมเวลาเขาเปลี่ยนยอยเฟืองท้าย มาเดี๋ยวมาดูคันนี้ครับอันนี้น้ำมันเครื่องซื้อมาทำไมเนี่ย
ซื้อมาว่าจะเติมครับ
เหรอ
<laughs> น้ำมันเครื่องมันขาดไปครึ่ง
โอ้ มา เดี๋ยวมาดูภายในครับ ดูก่อนดูก่อนโอ้โหจะขับไป เชียงรายเลยครับ เฮ้ยเชียงใหม่เลยคันนี้ คันนี้ผมเพิ่งกลับจาก กรุงเทพมานะครับก็เลยไม่รู้นะครับว่า เขาไปซื้อนะช่องมาวินไปซื้อมานะครับ เนี่ยมีห้องน้ำด้วยครับ ห้องน้ำในตัว โอ้โหชมบรรยากาศหวานแหววเลย มีห้องน้ำด้วยครับหายากแล้วรถไม่มีมีห้องน้ำคันเล็กๆคันเล็กๆมีห้องน้ำ มาเดี๋ยวเอาเฟืองท้ายใส่ครับเดี๋ยวมันจะหอนอีกไหม ฮะ คันนี้ รถบัสเล็กครับ โอ้โหน้ำมันเต็มถังเลย เกความร้อนอะไรใช้งานได้เกือบหมดนะ ตรงนั้น เข็มไม้ขึ้นไหมผา เข็มไม้ขึ้นไหมเนี่ย
ว่ารอบขึ้นครับ
ว่ารอบขึ้นเข็มไม้ไม่ขึ้น <laughs> ว่าเข็มไม้มันอยู่ไกลนะ ไม่ไม่มีมา โอ้โหดูครับแหนบโก่งครึ่งนึงเลย คือแหนบแบบนี้เขาทำมานะครับไม่ได้เป็นเกี่ยวกับตัวถัง หรืออะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าเขาทำมาเป็นโก่งๆแบบนี้เลย พอ ตัดออกมามันก็จะตรงเลยนะครับแหนบพวกนี้ ดีเซล มาครับผมตามตรอครับ <laughs> นี่ฮะ เปลี่ยนเฟืองท้ายเข้าไปแล้วครับ นอนคืนหนึ่งช่างไม่ว่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปเลย เรือยังไหนลุง
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวใส่ต่อ
อ๋อต่อย่อย หน้าปันหน้ากับกากบาทมันไม่เหมือนกันครับ เนี่ย น่าจะจบครับตัวนี้ จะกลับถึง เปี้ยนนี่ฮอดบ่นี่ขึ้นดอยเด้
เครื่อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ถังน้ำมันอย่างก็มา ถังน้ำมันก็เฮ็ดตะลึตนกับรถกันนี่ไหม เรียบร้อย
เขาว่าได้ก็เพราะเขาหรอก
มา พอดีจะไปธุระนะครับเดี๋ยว ไปธุระแล้วนะฮะ คันนี้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ สุรินทร์ภักดี คุ้นๆว่ะ ตอนนี้คุ้นๆมากครับ ไปครับผม ก็ น่าจะไม่ได้มีได้ส่งนะครับเพราะว่าผมต้องไป ทำธุระข้างนอกครับวันนี้นะฮะ เนี่ย เอียงแถลงเลย <laughs> ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายครับผมคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เนี่ยใครหาอะไรอยู่ก็ลองเข้ามาดูครับ ไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ